สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเห็ดหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับผม ครับผมติดตามชมต่อไปครับ ครับผมเครื่องของเขาก็มีครับผมกระเทียมครับผม พริกไทยครับผมสำนีพอครับผม ครับผมตำครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวพาหมักต่อครับ เกลือครับ จักหน้อยครับ ผงนัวครับผม น้ำมันหอยครับ จักหน้อยนี่พอครับ ครับผมรสดีครับ คนมันเข้ากันเลยครับผม ครับผมเข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีครับผม ให้มันเข้าน้ำคนเนื้อครับผม ครับผม ปิดไฟแล้วครับผม รอกระทะร้อนครับผมเดี๋ยวน้ำมันลง น้ำมันลงเลยครับผม ครับผมกระทะร้อนแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอามาไปครับผม ลงเลยครับ ครับผมเริ่มได้ที่แล้วครับผม โอ้ค้นๆครับผมให้มันสุกทั่วๆครับผม ครับผมสุกแล้วครับผม เสียงดีแล้วครับผมเอาขึ้นครับผม ครับผมเอาขึ้นมันจะเด็ดน้ำมันครับ ครับผมชุดที่สองครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมผักกันนี้เสด็จน้ำมันคือเขาครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับผมเสด็จน้ำมันแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม หมูทอดกระเทียมของเราครับผม เอามาชิมกันครับ อืมครับผมสุดยอดครับ